ครูมั่นใจว่าคุณได้ยินคำนี้มาบ่อยมาก ทุกตรงไหนให้ดับตรงนั้น ฟังธรรมะบางทีเราก็ไม่ค่อยเก็ตความหมายของมัน แล้ววันนึงเราเก็ตโหโลกสว่างเลย ตอนที่ครูฟังทุกตรงไหนให้ดับตรงนั้น แล้วยังไงวะ อ๋อ เพราะเราอยากได้เราเลยทุกข์ อยากได้แล้วไม่ได้สิ่งที่ต้องการ มันก็ยิ่งทุกข์ใช่ปะ ดังนั้นถ้าเราจะ ปลดล็อกความทุกข์ เราก็ไปที่ต้นตอของมัน คือไม่อยากได้มันแค่นั้นเอง คุณอาจจะบอกครูก็อยากได้ตังค์ อยากได้ความเติบโต แล้วมันจะยังไง เราอยากได้เรามีความปรารถนาได้ แต่เราก็ปล่อยวางมัน เราก็สร้างไปตามเส้นทางของเป้าหมายนั้น เหมือนหลวงพ่อชา แกก็บอกฝรั่ง แกสอนทั้งไทยทั้งฝรั่งใช่ป่ะ ฝรั่งถามบอกว่าอยากจะไปนิพพานต้องทำยังไง หลวงพ่อชาบอกว่า ก็ต้องละวางนิพพานลงแล้วก็ปฏิบัติไปตามนั้น ถ้าไปยึดจะไม่มีทางได้ เหมือนกันค่ะ กลับมาที่ทุกข์ตรงไหนให้ดับตรงนั้น เราทุกข์เพราะเราไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการใช่ป่ะ เพราะเราอยากได้ เราก็ลดความอยากตรงนั้น ก็ไม่ต้องอยากมัน ก็ให้รู้ว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ย มันเป็นเส้นทางของความปรารถนานั้นอยู่แล้ว ยังไงมันก็ได้ วันนึงดอกไม้มันบาน บุญบารมีเราเต็ม มันก็ได้ ถ้าเราไปร้อนรนร้อนรุ่ม มันยิ่งห่างออกไป ขอให้คุณทำใจใสๆสร้างชีวิตวันต่อวันอย่างบรรจงสร้างเนาะ เพราะพรุ่งนี้เราไม่รู้จะมีสำหรับเราหรือเปล่า มีแต่วันนี้ตอนนี้ครูขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะ ขอให้คุณมีจิตใจที่ปลอดโปร่งเนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครูด้วย ครูขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ